อ่ะยกตัวอย่างใหม่ก็ได้ มีพระห้าร้อยรูปไปขออนุญาตพระพุทธเจ้า ว่าจะขอไปปฏิบัติที่ป่านี้ที่ภูเขาลูกนี้มันเป็นที่สัพพยะดี พระเจ้าก็พิจารณาแล้ว พระเจ้าเป็นสัพพัญญูนี่ก็พิจารณาก่อนจะอนุญาตอะไร ก็พิจารณาแล้วว่าอ๋ออนุญาตไปได้ห้าห้าร้อยรูป ไปปฏิบัติที่ที่ภูเขานี้ พระที่ก็ปฏิบัติกันตอนแรกก็ไม่รู้ว่าที่ตีนเขามีผู้หญิงคนบรรลุอนาคามี ผู้หญิงก็รู้พระอนาคามีแล้วมีจิตรู้จิตเห็น แล้วก็ได้น่าจะได้ยินเสียง ทางความคิดทางระยะไกลด้วยรู้ว่าละจิตระยะไกล ถ้ารู้ว่าละจิตเนี่ยมันรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่มันเป็นความรู้สึกเป็นความรู้ว่าเขาคิดอะไรแต่ถ้าเป็นหูที่หูทิพย์เนี่ย มันได้ยินเสียงความคิดเนี่ยแม้แต่ระยะไกลว่าเขาคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวนี้พระห้าร้อยรูปก็คิดนู่นคิดนี่คิดยังไม่เป็นอรหันต์นะ ทั้งห้าร้อยไม่เป็นพระอรหันต์ก็คิดต่อไปนี่ที่มาโดนมันคิดนู่นคิดนี่แล้วก็แต่แต่ผู้หญิงก็ไม่ว่าอะไร เขาก็ พอพระนี่ขาดเหลืออะไรมีความจำเป็นอะไร ปุ๊บอาหารต้องกินอาหารเรื่องจะจะฉันอาหารจะอยากฉันอาหารอะไรเดี๋ยวก็ ผู้หญิงก็จัดมาให้เหมือนทุกอย่างเลยเหมือนที่พระขาดและต้องการทุกอย่างเลยพอหลายๆวันก็พระห้าร้อยรูปรู้เลยว่า ผู้หญิงเนี่ย รู้ความคิด รู้ความคิดทุกคิดของพระในวัดนี่ทั้งหมดเลยห้าร้อยรูป ห้าร้อยรูปรู้ทั้งหมดเลยทั้งทุกองค์เลย พระทั้งห้าร้อยรูปนี่ก็อับอายอับอายผู้หญิงเพราะว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงรู้ความคิดมาก่อน ก็คิดแต่ปฏิทิบดลคิดอะไรไปเรื่อยเฉย มาปฏิบัติธรรมเนี่ยแต่คนเราก็อดไม่ได้บางทีก็สติขาดเนี่ย ก็สติขาด ก็เลยพากันหนีออกจากวัดเอ้ยกลับออกจากวัดนี่ไปไปหาพุทธเจ้าเข้าพระพุทธเจ้าบอกว่าอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจมากเลยรู้ความคิดหมดเลยโอ้โหไม่ไหวไหวอาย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  อายมากเลยอับอายมากไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้อับอายพอไปคิดอะไรก็ต้องตั้งเยอะแยะแล้วไม่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย พุทธเจ้าไล่ให้กลับไปอยู่ที่เดิมทั้งหมด และให้มีสติเนี่ย ให้มีสติรู้เท่าทันความคิดของตัวเองก่อนที่จะเขาจะรู้ความคิด ให้รู้เท่าทันความคิดตัวเองแต่ไม่ใช่กระจายผิดไปตะกดอึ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 ดอย่างเนี้ยเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลประสาทโรงพยาบาลบ้าแต่ถ้าเออมันคิดอยู่ก็รู้อยู่มีสติรู้อยู่แต่ไม่หลงตามมันไป มีสติรู้เท่าทันอยู่มีสติรู้เท่าทันอยู่ก็ไม่ไม่เป็นไรเหมือนกับเราไปนวดพระพุทธาเราก็คิดไปเรื่อยเฉย แต่เรารู้มีสติอยู่นะแต่มันอดไม่ได้นิสัยอ่ะจับนู่นจับนี่ไปจับโดนดมท่านเหี่ยวเหี่ยวเอ้ยเอออะไรเงี้ยเราก็คิดอะไรไปเรื่อยเฉยเราแต่เรารู้ละรู้ว่าคิดเราก็ไม่ได้คิดเรื่อยเฉยนะมีสติอยู่เพราะว่าเรารู้ว่าถ้ารู้คนคิดนะแต่มันเราก็รู้ตัวว่าเอ้ยคิดไม่ดีไว้คิดแบบนี้อะไรเงี้ยแต่มันไม่ดีไม่ดีอยู่ที่สติถ้าไม่มีสติไม่ดีทั้งนั้นน่ะ
อืม
เราแต่เราไม่จะไปโทษความคิดไม่ดีแต่ไม่มีสติไม่ดีทั้งหมด ต่อให้คิด ดีๆคิดอะไรนั่งคิดไปเพอตาลอยใจลอยไม่มีสติก็ไม่ดีทั้งหมดเลยแหละ ถ้าไม่มีสติไม่ดีทั้งหมดแหละต้องดูที่สติ ตอนนี้พระเจ้าก็เลยพระทั้งห้าร้อยเนี่ยให้มีสติ รู้เท่าทันความคิดของเองตลอดเวลาเลย ไม่ใช่ว่ากดไม่ให้มีความคิดหรือห้ามไม่คิดแต่มันคิดอะไรให้รู้และอย่าหลงตามไปเลิกซะมันคิดอะไรให้รู้เท่าทันเลิกซะแต่ไม่เลิกเลิกหมายถึงว่าเลิกเลิกอย่าให้มันไปเอื้อยไปอย่าไปตามใจมันเอื้อยขอเอื้อยหน่อยขอคิดหน่อยกำลังมันๆอย่างเนี้ยก็อย่าให้มันคิดมัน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 อะไรต่อไปคิดกิเลสตัณหาก็กำลังมันมันในอารมณ์ก็ปล่อยมันคิดต่อไปก็ไม่เอื้อยไม่เอื้อยแล้วมีสติรู้ทันก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลงอย่างเนี้ยไม่มีใครว่าอะไรหรอกพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ไม่ว่าดีมากเลยแล้วก็ชมเชยด้วย รู้ทันถ้ามันก็จะสั้นลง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 ไม่ใช่ว่า คุณอยู่ถ้าคุณอยู่ตอนแรกคุณเริ่มปฏิบัติคิดปุ๊บคุณตัดชับ นิ่งเฉยคิดปุ๊บ ตัดชับนิ่งเฉยเดี๋ยวคุณจะเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลบ้าโรงพยาบาลประสาท คนเราเนี่ยมันมันมันกำลังของสติสมาธิปัญญามันยังไม่แข็งแกร่งขนาดรู้ทันแล้วมันก็เออมันเลิกได้เองเลยไม่ใช่อะมันก็จะเอื้อยไปอยู่อะแต่คุณก็เอื้อยไงคุณก็ หลายๆครั้งเข้ามันก็หยุด มันหยุดของมันเองนะไม่ใช่ว่าเราไปดับมัน คือคุณรู้ทันบ่อยๆรู้ทันบ่อยๆบ่อยๆก็มันก็จะค่อยสั้นลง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 มันเกิดใหม่อีกก็สั้นลงเกิดใหม่ก็สั้นลงสั้นลงสุดท้ายก็เข้ามาถึงใจก็นิพพาน ถึงใจที่ไม่ปรุงแต่ง ก็นิพพานคือมันเหมือนเลขหนึ่งไทยอะเลขหนึ่งไทยเรานี่นะ เวลาจะเขียนน่ะมันก็เขียนเลขศูนย์ก่อนศูนย์จะตาก่อนแล้วก็หมุนเป็นก้นหอยอะ หมุนเป็นก้นหอยเวียนขวาไปเลยเลขหนึ่งไทยเราอะ มันก็หมุนไปเป็นรอบหนึ่งรอบสองรอบสามเนี่ยแต่เดิมมันเป็นสุญญตาอยู่ไอการที่เราคิดปรุงแต่งไปในกิเลสตัณหาเนี่ย เพลินใจไปเนี่ยราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงเนี่ย แล้วมันไหลไปแล้วก็รู้เท่าทันหางเลขหนึ่งไทยอ่ะไอ้ก้นหอยมันก็สั้นลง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 แล้วมันก็สุดท้ายพอมันขยับหน่อยก็เห็นแล้ว แต่ไม่ใช่ว่ามันเกิดจากการที่คิดปุ๊บตัดชับดับเงียบเฉยคิดปุ๊บตัดชับเงียบดับเฉยเข้าโรงพยาบาลโอกาสเข้าโรงพยาบาลมีมาก แต่ถ้าคุณรู้เท่าทันหางมันสั้นลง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 คุณก็ไม่ตามใจมัน ไม่ตามใจมัน แล้วก็คุณก็ไม่ไปกดข่มบังคับมัน เดี๋ยวก็จะเข้าโรงพยาบาลแล้วคุณก็ไม่หนีมัน ไอ้กรณีที่สามเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มาปฏิบัติผิดแบบนี้เยอะมาก คือหนีมัน หนีสังขารปรุงแต่งหนีหนีความคิดปรุงแต่งหนีอารมณ์ไปในใจตนเอง เนี่ยที่ท่านกล่าวว่า เนี่ยพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านกล่าวว่าคนโง่เนี่ยปฏิบัติโดยหนีสังขารในใจตน หนีความปรุงหนีหนีปรากฏการณ์ในใจตน นี่คือคนโง่ปฏิบัติแบบคนโง่ เออเนี่ย ท่านหนีเนี่ยมันปฏิบัติแบบคนโง่แบบนี้ไม่รู้อะไรเลยว่าในใจตัวมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้น ว่างเปล่าเบาสบายอย่างเดียวว่างเปล่าว่างเปล่าอย่างเดียวทำอะไรด้วยใจว่างเปล่าว่างเปล่าเดี๋ยวไม่รู้เลยในใจมันปรุงอะไรไม่รู้เรื่องเลย ไม่มีสติเลยอย่างเงี้ยไอ้อย่างเนี้ยก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล เป็นเยอะแล้วหลายคนที่มาที่ว่างเปล่าว่างเปล่าเข้าโรงพยาบาลหลายคนแล้วก็ไปหาจิตแพทย์เยอะแยะ จบด้วยโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า
หลวงตาฮะถ้าเกิดเราคิดถึงพุทโธแล้วคิดถึงพระพุทธเจ้าองค์ขาวอยู่แล้วพอเกิดความคิดอย่างนั้นขึ้นมาเราก็คือเราไม่ไปกดข่มมันแล้วก็กลับมาอยู่กับพุทโธกับพุทธเจ้าองค์ขาวนี่คือวิธีที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ตรงนี้สำคัญมากนะที่คุณถามเนี่ยมันมีสองกรณี สองกรณี คุณเอาภาพนิมิตพระพุทธเจ้าองค์ขาวไว้ในใจใจอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่ไว้ในความรู้สึกอะเพราะว่าใจไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีที่ตั้งอะ
อ่า ครับ
คุณก็ไว้ในความรู้สึก
อืม
นึกถึงพระพุทธเจ้าองค์ขาวไว้ในใจแล้วคุณก็พุทโธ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 เท่ากับว่าคุณกำกับไปด้วยอีกสองอีกสองชั้นทำให้คุณไม่หลงง่ายก็พุทโธพุทโธแล้วเจ้าองค์ขาวไว้ในใจ
อืม สองสองใช่ อ่า อ่า
ก็พุทโธพุทโธพุทโธ ในขณะที่คุณเอาพุทธเจ้าไว้ในองค์ขาวไว้ในใจแล้วก็พุทโธพุทโธไปด้วยเนี่ยถ้าสติขาด คุณจะลืมเลย ลืมระลึกรู้ถึงพุทธเจ้าองค์ขาวในใจแล้วลืมคำบริกรรมพุทโธแล้วคุณก็คิดฟุ้งซ่านไป
อืม อ่า อ่า
ปรุงแต่งไปในกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแต่สีปรุงแต่งเรื่องอะไรลืม
อ่า อ่า
ลืม
อ่า
ลืมเรียกว่าลืมเลยลืมลืมพุทธเจ้าในใจเลยอย่างนี้เรียกว่าสติขาด
อ่า
ถ้าสติขาดสมาธิก็ขาดปัญญาขาดธรรมขาดเป็นทุกข์
ครับ
ถ้าสติมี สมาธิก็จะมีธรรมก็จะมีปัญญาก็จะมีไม่ทุกข์
ครับ
สติเป็นมหาสติเป็นมหาสมาธิเป็นมหาปัญญาเป็นพระนิพพานพ้นจากทุกข์ สติอันเดียวนี่สติขาดยังไงลืม
ครับ
สติขาดจะถ้าคุณมีพุทธเจ้าองค์ขาวแล้วมีคำบริกรรมพุทโธไว้เนี่ย มันจะเช็คตรวจสอบได้ง่ายว่าสติขาดหรือไม่ขาดในปัจจุบันขณะสติขาดคือพระพุทธเจ้าองค์ขาวและคำบริกรรมพุทโธหายไปแล้ว
อืม ไม่อยู่ อ่า
หายไปแล้ว ถ้าหายไปก็ไม่เป็นไรอ่ะไม่ต้องไปเครียดหงุดหงิดอะไรกับคุณก็เอากลับมาใหม่เริ่มใหม่เริ่มต้นใหม่
อืม อืม
เริ่มต้นอ้าวพุทโธพุทโธใหม่แล้วก็หายอีกแล้วคุณก็เอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องไปเครียดหงุดหงิดแต่คุณขยันนะ
อืม
ขยันแล้วขยันแล้วกลับมาหายแล้วกลับมาหายแล้วไอ้การที่คุณเอาพุทธเจ้าขาวกลับมาพุทโธพุทโธกลับมาเท่ากับเท่ากับคุณมีสติขึ้นมา
อืม
ถ้าคุณถ้าคุณมีสติขึ้นมาเท่าคุณมีสมาธิ มีปัญญามีธรรมขึ้นมาเลยเดี๋ยวปัจจุบันพร้อมกันไปเสร็จเลย
ครับ
ว่าดูที่สติ
ครับ
ถามว่า พ่อแม่ครูอาจารย์ถามหลวงปู่มั่นพุทธโตพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีสมาธิหรือไม่มีสมาธิ พ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่ท่านตอบว่าให้ดูที่สติถ้าสติไม่มีสมาธิก็ไม่มี
ครับ
เออสติมีก็คือถ้าคุณเอาพุทธเจ้าองค์ขาวไว้ในใจแล้วก็พุทโธพุทโธอย่างเงี้ยแล้วพระพุทธเจ้าองค์ขาวยังอยู่ในใจแสดงว่าคุณยังมีสติอยู่ถ้าพระพุทธเจ้าหายไปแล้ว แล้วคุณก็ไปคิดฟุ้งซ่านอะไรปรุงแต่งไปนู่นแล้วก็อย่างเงี้ยคุณก็ตึ้งเรียกว่าสติขาดคุณต้องเอามาเอาสติขึ้นมา
กลับมาใหม่
เนี่ยเข้าใจนี่แหละกรณีที่หนึ่งนะ
อันนี้อันนี้ครับ
กรณีที่สอง ไอ้นี่สำคัญกรณีที่สองเนี่ย คือ คุณมีสติอยู่พุทธเจ้าองค์ขาวก็ยังอยู่อยู่พุทธเจ้าองค์ขาวก็ยังอยู่อยู่ แล้วก็ไอ้คำบริกรรมพุทโธก็ยังอยู่ แต่ภายในใจคุณเนี่ย มันก็ยัง งงแงงงงแงงพูดนั่นคิดเด็ดพูดนั่นพูดนี่บ่นนั่นบ่นนี่งงแงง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 
อืม
เช่นว่าคุณพุทโธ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 มีพุทธเจ้าขาวในใจใครทำของร่วงเป้ง คุณหงุดหงิดและโมโหแล้ว
อืม
แต่คุณไม่ใช่ไปห้ามไม่ให้หงุดหงิดโมโหนะคุณห้ามไม่ได้นะ
อืม อืม
มันมันเป็นนิสัยสันดานแต่ละคน
ครับ
ใครคุณกำลังพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ดีๆและพุทธเจ้าอยู่กับขาวดีๆคุณกำลังฝึกอยู่ดีๆใครทำของหล่นเป้งโดยที่ไม่ระวัง หรือว่าบางคนเนี่ยไปอาละวาดใส่เขาเลยนะคือเขาลืมปิดโทรศัพท์มือถือ กำลังพุทโธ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 อยู่ดีเสียงโทรศัพท์มือถือดังกรี๊งแต่เนี้ยคุณก็ไปบ่นเขาแล้วว่า อะไรเมื่อฟังธรรม ไอ้บาปกรรมจะอะไรทำให้โทรศัพท์มือถือมารบกวนสมาธิคนอื่นอะไรคุณก็บ่นไปแล้ว แต่ขณะที่ในใจคุณเนี่ยมันหงุดหงิดเขารำคาญเขาบ่นอยู่นั่นแหละ พระพุทธเจ้าองค์ขาวและพุทโธเนี่ยต้องยังอยู่ในใจคุณถ้าไม่อยู่แสดงว่าขาดทั้งยวงเลย แต่ถ้าพุทธเจ้าองค์ขาวพระนิมิตยังอยู่ในใจคุณคุณในใจคุณแต่มันก็แง่งงแง่งแง่งบ่นงงงิงงงิงงงิงมันหมีกินผึ้งคุณปล่อยมันเลย
อืม
ปล่อยมันอิสระเลยแต่สติคุณจะขาดจาก
อืม อืม
คำบริกรรมพุทโธและพุทธเจ้าขาวอย่างนี้เรียกว่า คุณไม่มีเจตนาที่จะทำบาปกรรม เพราะว่าปฏิจจสมุปบาทที่เป็น เป็น อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมคือการคิดการพูดกับการทำ ผลักดันออกมาจาก อัตตาตัวตนที่ไม่มีสติ
อืม
ก่อให้เกิดวิญญาณกรรม ที่ก่อให้เกิดภพชาติเป็นความทุกข์ในปัจจุบันตัณหา เกิดกิเลสตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพชาติ ชรามรณะทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจในปัจจุบัน
อืม
ในทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตและในชาติต่อๆไปก็เพราะสติ
อืม
ก็คือสติขาดปล่อยให้อันคิดการของกระทำออกมาผลักดันออกมาจาก
อืม
อวิชชายึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตนผลักดันออกมา
ครับ
ตอนนี้ถ้าคุณสติมีอยู่ คุณไม่มีเจตนานี่
อืมอืม
คุณไม่มีเจตนาที่จะปล่อยให้มันคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้บ่นอย่างนี้ คุณมีสติอยู่คุณก็ไม่ต้องมีรับผลของกรรมเพราะว่าขาดเจตนา
อืมครับครับ
ถึงบอกว่าสองกรณีเนี่ยคุณจะพ้นทุกข์ได้ยังไงจะแยกได้ไงว่ามีเจตนาหรือไม่เจตนาถ้าคุณไม่มีสติมันไปแล้ว
อืม
แล้วคุณบอกไม่มีเจตนาแต่คุณไม่มีสติคุณไปรับกรรมแล้วเพราะว่ามันผลักดันมาจากอวิชชาอัตตาตัวตนก่อให้เกิดสังขารกรรมก่อให้เกิดวิญญาณกรรมและก่อให้เกิดทุกข์เป็นภพเป็นชาติ
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
ไปในทั้งในปัจจุบันและอนาคต
อืม
แล้วก็ในภพชาติต่อๆไป
แต่ถ้าเกิดเรามีสติอยู่แล้วเราก็เห็นขึ้นมาใช่ไหมหลวงตาแต่อีกสักพักหนึ่งเรารู้สึกมันนี่ที่คิดไปบาปเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยครับอ่ะ
อ้าวอย่างนี้คุณสติขาดเลย
อันนี้คือสติขาดแล้วใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยอย่างเนี้ย มันไปคิดอย่างนี้เป็นบาปกรรมเปล่าวะ
เออ
คุณทิ้งอ่ะคุณทิ้ง
ทิ้งพุทโธไป
เอ้ยพุทโธไว้เปล่าพุทธเจ้าขาในใจเปล่าถ้าคุณทิ้งแล้วคุณไปคิดว่าโอ้ยยิ้มบาปกรรมเมื่อเปล่าวะเนี่ยเออแล้วไปเรื่อยเฉยเลยคิดไปไปเรื่อยเฉยลืมไปแล้ว
อืม อืม อันนั้นคือขาดสติแล้ว
คุณลืมพุทธเจ้าขาในใจไปแล้วอย่างเนี้ย อย่างนี้คุณบอกไม่มีเจตนาไม่มีเจตนาสติขาดไปเรื่อยเฉยแล้วอันเนี้ย
อืม
คุณก็ได้รับผลของกรรมแล้ว
อืม
เพราะว่าได้รับผลของกรรมอะไรก็เพราะว่าคุณ อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมที่ไปรับข้อกรรมก็คุณไม่มีสติเลยคุณปล่อยให้มันสังขาร การคิดการพูดทำออกมาจากอวิชชา ไม่รู้ตัวเลย แต่ถ้าคุณปรุงมาจากความรู้ตัวมันปรุงก็ห้ามไม่ได้เป็นมันเป็นอาสวะนุสัยอ่ะแต่คุณเป็นสติอยู่ไม่มีเจตนา
อืม อืม
มันก็ไม่เป็นบาปกรรม แล้วก็ไทยด้วยคุณเพียรฝึกอย่างเนี้ยฝึกเนี้ยไอ้หางเลขหนึ่งไทยที่มันเป็นเหมือนก้นหอยอ่ะเดิมมันเป็นเขียนเลขศูนย์ก่อนศูนย์ยตาแล้วก็หมุนเวียนขวาไปหลายรอบเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลงเขาเรียกว่าทวนกระแสกิเลส
อืม
ทวนกระแสกิเลสตัณหามันก็จะทวนเข้ามาเข้ามาเข้ามาขางมันจะสั้นลงสุดท้ายก็มาถึงสุญญตาคือใจผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพาน
อืม อืม ครับ
แต่นี้ถึงใจแล้วเนี่ย ถามว่าถึงใจแล้วมันว่างเปล่าไม่มีความคิดอะไรไหมจริงไหม
ไม่ใช่
ไม่จริงพวกนี้กำลังเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล กำลังจะไปโรงพยาบาลประสาทโรงพยาบาลบ้าคือทำเป็นว่างเปล่า ไปเรื่อยเฉย มันมันยังมันจะคิดได้เพราะขันธ์ห้ายังไม่ตายแต่ยึดไปเป็นทุกข์ไม่มีแล้วมันไม่หลงแล้วไง
ครับอ่า
สติมันมีอยู่ไม่หลงแล้วเป็นสติอัตโนมัติ
อืม
สมาธิอัตโนมัติปัญญาอัตโนมัติเป็นธรรมที่เป็นนิพพานไปแล้ว
อืม อืม
มันเป็นธรรมอัตโนมัติไปแล้ว
ครับ ขอขออนุญาตถามอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆกันหลวงตาอย่างเมื่อวานเนี้ยครับคือพอมาปุ๊บเนื่องจากเรามีเรื่องที่เรากังวลอยู่เรื่องนึงเราก็คิดถึงพระเจ้าองค์ขาวปุ๊บ มันก็จะกลับไปคิดใหม่เราก็กลับมาคิดถึงพระเจ้าองค์ขาวใหม่นี่เป็นต้นนะครับมันก็
อย่างนี้สติขาดอยู่ตลอด
มันสติขาดอยู่ตลอดอยู่ครับ
เพราะอะไรสติขาดแบบนี้เพราะคุณอยากให้ความคิดกังวลมันหายไป
อ่า
คุณทำแบบมีความอยากแต่ขณะที่คุณมีทำความอยากคุณไม่รู้ตัวมันก็เท่ากับคุณอ่ะ มันมีกิเลสตัณหาอยู่แล้วทำไปด้วยกิเลสตัณหา
อืม อืม
มันก็เลยขาดบ่อยๆเพราะว่าคุณทำไปด้วยกิเลสตัณหากิเลสตัณหามันก็เลยผลักดันคุณ
ก็ต้อง
คุณหลงไปกับความคิดที่เป็นกังวลใจกับคุณอยากให้มันไม่กังวลใจมันก็เหมือนการอยากทั้งขึ้นทั้งล่องอยากไปตามความคิดปรุงแต่งไปตามความคิดกังวลใจ
อ่า
กับอยากไม่ให้มันคิดปรุงแต่งก็เป็นตัณหาทั้งขึ้นทั้งล่องมันเลยสติมันเลยขาดกิเลสมีอำนาจมากกว่า
อืม อืม ซึ่งถ้าเรารู้ทันความอยากตรงนี้ไปเรื่อยเราเห็นไอ้บ้าที่มันอยากนี้ไป
เออไม่อยากมันก็อยากจะคิดเรื่องที่ไม่สบายใจก็คิดไปแต่อย่าให้สติขาดอยู่กับพุทธเจ้าของเขาแต่เราไม่อยากให้อยู่กับพุทธเจ้าให้สติอยู่กับพุทธเจ้าของเขาไม่อยากให้มันคิดเรื่องกังวลใจถ้าอย่างเงี้ยมันมันผิดพลาดแต่แรกแล้วคือกิเลสที่ความไม่อยากให้มันกังวลใจเนี่ย
อ่า
มันมีกำลังมากกว่ามันก็จะหลุด
อืม อืม
มันทำให้หลุดจากสติที่เราไปทำ ไว้แต่เราพอมีสติอยู่กับเครื่องล่อไม่นานอยู่กับพุทธเจ้าเขาไม่นานเราก็จะเหนื่อยแบบนั้นนะเพราะว่าเราทำแบบต่อสู้
อ่า
เราก็จะชกกับกิเลสและเหนื่อยมากเลย คือไม่อยากให้มันคิดปรุงแต่งไม่อยากให้มันคิดปรุงแต่งเป็นทางที่กังวลใจอย่างนี้คุณก็ก็ทำไปเท่ากับชกกับกิเลสตลอดคุณไม่ได้ทำไปตามมีสติไปตามปกติ ฝึกไปฝึกไปเรื่อยๆ
ซึ่งซึ่งเราก็จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วผมไปอยากจะให้ไม่มีกิเลสใช่ไหมหลวงตาแต่มันก็ยังเป็นอย่างนั้นไปแต่เราก็เหมือนเราก็ต้องรู้เท่าทันความอยากไปเรื่อยๆ
ใช่รู้ทันแล้วคุณก็ย้ายสติขาดจากเครื่องล่อ จากกับพุทธเจ้าองค์ขาวในใจที่เป็นเครื่องล่อจิตไป หัวพุทโธพุทโธไปเลย
ครับซึ่งที่ฟังหลวงตาในช่วงที่ผ่านมาบอกถ้าเกิดเราทำงานอยู่มันอาจจะพุทโธยากก็คือถ้ามีมโนภาพที่เป็นอย่างพระเจ้าองค์ขาวไปเรื่อยๆนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ คือถ้าถ้าเราไปทำงานเนี่ยเราจะใช้พุทโธพุทโธไปคิดซ้อนกับงานไม่ได้ไง เราก็ใช้ เราทำงานอะไรไปไม่ว่าจะเดินยืนเดินนอนยืนเดินนั่งนอนเข้าห้องน้ำส้วมหนึ่งกินทำกิจการงานใดก็ให้มีพุทธเจ้าองค์ขาวน้อมพุทธเจ้าองค์ขาวไว้ในใจก็เท่ากับเป็นพุทโธแล้วเดี๋ยวไม่ต้องใช้คำบริกรรมพุทโธอีก แล้วคุณก็ทำอะไรไปแต่มีพุทธเจ้าองค์ขาวไว้ในใจแล้วทำงานเนี่ย ในชีวิตประจำวันก็อย่าให้ผิดพลาด เรียกว่าทำงานข้างนอกก็ไม่ผิดพลาดในใจก็มีพุทธเจ้าองค์ขาวคู่กันไป ต่อไปพอคุณมันใจมันสงบร่มเย็นแล้วในใจคุณก็เปลี่ยนเป็นใน มรณานุสติกายคตาสติ เป็นอสุภกรรมฐานเป็นมรณานุสติ มันจะสิ้นความยึดมั่นถือมั่นร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเราของเรา แล้วก็ตอนหลังก็เราก็มาพิจารณาจิตว่าไม่เที่ยงพิจารณาธรรมในใจ ว่ามันไม่เที่ยงไม่ว่ามีธรรมก็คือธรรมอารมณ์อารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจทั้งความคิดและอารมณ์ ไม่เที่ยงเหมือนกันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้สุดท้ายมันก็ลงแก่ใจว่าไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรที่ ที่ไม่เป็นทุกข์เลยเป็นทุกข์ทั้งหมด ถ้าอะไรเกิดมาเป็นทุกข์หมด เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้เลยมันเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน ใจคุณก็จะไปวางทั้งหมดไปเอง
แต่ถ้าเกิดเราทำคอมพิวเตอร์อะไรอยู่ซึ่งมันยากมากๆเนี่ยเราสามารถที่จะคิดคิดถึงพระพุทธเจ้าองค์ขาวอยู่เรื่อยๆได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้ทำคุณทำอะไรก็นึกได้
อืม
ตอนเราเป็นผู้รักษาเราสืบปัญญาบนบัลลังก์ เราทำอะไรเราก็ยังนึกไว้ในใจได้เลยนึกแต่เรานึกเป็นเราตายตัวเราตายข้างหน้าแล้ว เราเมื่อเราตายแล้วมีสภาพเป็นยังไงเราเอาคนตายที่ตายแล้วในโลกเนี่ยแล้วก็พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกเราเนี่ยที่ตายโดนรถชนตายเราก็มีสภาพตายแล้วเน่ายังไงเผายังไงเราก็มาเป็นตัวเราแล้วนึกน้อมเป็นตัวเราที่ตายโดนเผาไปมีสภาพสุดท้ายเหลือแต่ มันเป็นเผาเสร็จแล้วก็เป็นขี้เถ้าธุลีเป็นดินไป แล้วก็มาจากดินก็กลับคืนสู่ดินมาจากน้ำกลับคืนสู่น้ำมาจากลมกลับคืนสู่ลมมาจากไฟกลับคืนสู่ไฟ
ครับ
มาจากอากาศธาตุเป็นธรรมชาติที่เป็นช่องว่างในร่างกายเราก็กลับคืนสู่ธรรมชาติที่เป็นความว่างในธรรมชาติแล้วก็มาจากธาตุรู้กลับคืนสู่ธาตุรู้ที่ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์
อืม
ไม่เหลือไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเราก็พิจารณาของเราอยู่อย่างเงี้ยซ้ำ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 ทั้งวันทั้งคืนต่อเนื่องเราทำกิจการงานใดข้างในเราก็พิจารณาอยู่เราเพราะเราเห็นเป็นนิมิตเนี่ยเป็นอุกานิมิตคือหน่วงภาพไว้ในใจได้ปฏิภาณนิมิตคือขยายความเน่าเปื่อยผุพังต่อเนื่องกันไปได้เรื่อยๆทั้งวันเรียกว่าปฏิภาณนิมิต
ครับ
พุทธปู่มั่นเรโตท่านกล่าวว่าพระแม่ครูอาจารย์ใหญ่ว่าถ้าใครน้อมพิจารณาจนกระทั่งเป็นอุกานิมิตปฏิภาณนิมิตจะนิพพานเร็วมาก เพราะว่ามันสามารถน้อมได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเราไปใช้กรรมบริกรรมท่องไปเนี่ยมันมันไม่อยู่
แต่ถ้าจะน้อมอย่างนั้นได้แสดงว่าตอนกลางคืนเราจะต้องมาน้อมให้มันเหมือนคล่องไปเลยไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับมันถึงจะต้องมันถึง
ใช่ใช่ใช่ยิ่งเวลาคืนไม่ได้ทำงานนะ เราก็น้อมในทุกอิริยาบถนะ ทุกอิริยาบถน้อมไว้ฝึกน้อมไว้ น้อมน้อมว่าเราตายจะมีสภาพเป็นยังไงให้เห็นได้ชัดๆด้วยใจเรียกว่าเห็นน่ะเหมือนตาเห็นรูปเลย น้อมเหมือนตาเห็นรูป
หลวงตาฮะปกติความคิดอย่างอื่นมันก็เราก็เห็นทุกอย่างแล้วทำไมอย่างบางทีพอเรากังวลบางเรื่องมันก็เห็นแต่ความคิดนั้นตลอดเลยมันไม่เห็นอย่างอื่นเลยอย่างนี้ครับ
ก็ไอ้นี่มีกำลังมากกว่าความคิดอื่น
กำลังมากกว่า
มันมีกำลังมากกว่า
ครับ
มันกำลังเป็นความคิดที่เป็นทุกข์ความคิดที่กังวล มันมีกำลังมากกว่าแต่มันจะมีกำลังมากกว่าไงเราอย่าไปไล่ดับมันอย่าไปอยากให้มันหายไปเราก็ใช้
ครับ
ปฏิบัติอย่างเนี้ยให้มันเราก็เพิ่มกำลังฝ่ายฝ่ายเนี้ยฝ่ายสติ ฝ่ายสติปัญญาให้มันอยู่กับเครื่องล่อให้มีกำลังมากกว่าไอ้ฝ่ายที่มันไปคิดกังวลฝ่ายไปคิดที่ปรุงแต่งในกิเลสมันก็จะค่อยๆหมดกำลังน้อยลงน้อยลงน้อยลงเหมือนในหางเลขหนึ่งไทยอ่ะ
ครับ
หมุนไปมันจะยาวไงก็ตามมันจะสั้นลงเรียกว่าทวนกระแสกิเลสทวนทวนทวนก็หาใจพอถึงสุญญตาใจก็นิพพาน ไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆไปดับ ดับไอ้ความคิดปรุงแต่งที่เป็นกิเลสที่เป็นกังวล ไม่ได้แล้วเราต้องสร้างไอ้ตรงนี้ให้มีกำลังมากกว่า สติปัญญาที่มาอยู่เครื่องล่อ
ครับ
ให้มันมีกำลังมากกว่าแล้วไอ้ฝ่ายฝ่ายปรุงแต่งอะมันจะลดกำลังลงไปแล้วมันก็จะน้อยลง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 แล้วก็ มันค่อยๆเข้าหาใจก็นิพพานพบใจพบธรรมถึงใจถึงนิพพาน ไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆเราไม่เคยฝึกอะไรเลย ว่างเปล่าว่างเปล่าตลอดเวลาแต่พอมีความทุกข์อะไรเรากดไว้เลยไม่ให้มันไม่ให้มันมีมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้อย่างนั้นต้องเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล ปฏิบัติแบบนั้นเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล ปฏิบัติไม่ปฏิบัติพอถึงเรื่องไม่สบายใจกดไว้เลยมันก็ต้องเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลไม่ก็กินยาระงับประสาท
อืม
แต่ถ้าเราเนี่ย ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไปเพิ่มกำลังนะ เพิ่มกำลังของสติปัญญา
อืม
พอมันมีพวกกิเลสตัณหามีความกังวลเนี่ยมันก็มีกำลังน้อยสู้มันสู้ไอ้นี่ไม่ค่อยได้สู้ไอ้กำลังฝ่ายสติปัญญาที่เราฝึกอ่ะ
ครับ
มันก็ทำให้ไอ้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นแต่มัน มันสู้กำลังของสติปัญญาไม่ได้แต่ถ้าสติปัญญาเราฝึกน้อยอ่อนเนี่ยกำลังของกิเลสกำลังของความทุกข์ความกังวลใจมันมีมากกว่ามันก็ลากเราเสด็จ เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนอะไรนะ เหมือนไอ้ ไอ้นักมวยที่ขึ้นต่อยกันบนเวทีอ่ะ ไอ้ไอ้คู่ต่อสู้คือกิเลส คือกิเลสคือราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงความวิตกกังวลเนี่ย
ครับ
เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยหรือทิฏฐิมานะถือตัวถือตนเนี่ยมันมีกำลังมากกว่า หรือว่าไอ้ฝ่ายที่ขึ้นไปชกคือฝ่ายเปรียบเหมือนฝ่ายเราคือเป็นผู้มีสติปัญญามากกว่า
อืม
ใครมีกำลังมากกว่าแต่ถ้าฝ่ายสติปัญญามันฝึกซ้อมมาดี ไอ้ฝ่ายนู้นอ่ะมันก็ฝึกซ้อมมามันเก่งมันเก่งก็จริงอ่ะแต่เราฝึกซ้อมมาดีก็ต่อยมันสูสีสูสีหรือชนะมันได้ แต่ถ้าเราอ่อนซ้อมไปไง
แผล
อ่อนซ้อมมันเนี่ยไม่มีทางสู้มันได้หรอกมันข่มเราหมดแล้วมันมันเราว่าทุกข์อย่างเดียวเลย แต่นี่บางคนเนี่ยไม่คิดเวลาให้ปฏิบัติไม่ปฏิบัติไปจับอารมณ์เดียวนิ่งเฉยว่างเปล่าเบาสบายแต่พอมีความทุกข์ความเครียดกดนิ่งเลย หรือหนีหนีไปดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์หรือหนีไปอยู่ในอารมณ์โปร่งโล่งเบาสบายแต่ความทุกข์ในใจไม่ได้หายไปไง
อืม
มันก็ กัดกินเลยตอนนี้
อืม
กัดกินใจเราสุดท้ายต้องเลี้ยวเข้าโรงพยาบาล
อืม อืม
ไปไปโรงพยาบาลประสาทหรือว่าบ้าเพราะอะไรมันหนีมันแต่ข้างในมันกินลามไปเรื่อยในใจเรามันกินมันเหมือนใจไม่มีตัวตนหรอกแต่มันกินให้เราทุกข์ ให้เป็นกิเลสเพิ่มไปด้วยกิเลสตัณหาและความทุกข์
อืม ครับ
เพราะว่าเราอ่อนซ้อมไงอ่อนซ้อมสติปัญญา
อืม อืม
ต้องยืมเพลงไงอะไรของสามารถพยัคฆ์อรุณใช่ไหม
สามารถ ครับ
อ่อนซ้อมไปหน่อยอ่อนซ้อมไปหน่อยขึ้นเวทีโดนก็ต่อยโดนก็ต่อยน็อกเลยอ่อนซ้อมเลยมาแต่งเพลงอ่อนซ้อมไปหน่อยอ่อนซ้อมไปหน่อย
ครับ ก็คือฝึกพุทโธที่จะอยู่กับเครื่องล่อให้ได้แล้วก็รู้เท่าทันอาการของจิตรู้เท่าทันไอ้บ้าที่มันอยากจะดับอะไรนี้มันต้นอยู่ แล้วก็ถึงจริงๆบางทีมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมที่คิดไปบาปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราก็ยังมีสติอยู่ตรงนั้นมันก็จบไปมันก็ไม่มีอะไรมันไปเรื่อยๆครับ
ใช่ใช่ใช่ แต่กูฝึกอย่างเดียว ฝึกสติอย่างเดียวพูดง่ายๆไอ้สติมันแก่กล้าไว้
อ่าครับ
ไอ้พวกกิเลสตัณหาพวกอะไรมันมันเกิดขึ้นเหมือนเชื้อโรคเข้ามามันก็ไอ้สติปัญญาแก่กล้าไว้มันก็สู้ได้ เหมือนคุณคุณฝึกสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกันที่แก่กล้าไว้
ครับ
พอเชื้อโรคมันเข้ามาคุณก็ไอ้เชื้อไอ้ภูมิ มันสู้ได้เองไงไอ้สติปัญญามันสู้เองไม่ใช่เราไปสู้ ไอ้สติปัญญาหรือภูมิคุ้มกันมันไปจัดการมันเองแต่ถ้าไอ้ภูมิคุ้มกันเหมือนสติปัญญามันน้อยมีกำลังน้อยเชื้อโรคก็ เข้าได้แล้วก็ทำให้เราถึงตายได้
ผมย้อนกลับไปคิดถึงตรงที่เดี๋ยวผมจะไปถอนคำอธิษฐานใหม่ครับหลวงตาก็คิดว่าอาจจะที่ถอนผ่านมาอาจจะไม่ได้ถอนถึงใจอาจจะส่วนหนึ่งตอนที่ถอนเนี่ยมันก็มีความคิดแวบๆว่าเอ๊ะเวลาถอนมันไปรวมถึงถอนคำอธิษฐานดีๆ <laughs> ทิ้งไปด้วยหรือเปล่าอะไรนี้มันต้นอยู่ครับผมอาจจะเป็นอย่างนั้น
เนี่ยมันถึงมีมันถึงเป็นมิจฉาทิฏฐินะคุณเนี่ย
อันนี้มิจฉาทิฏฐิอยู่ครับหลวงตา
โอ้ย ขนาดถอนจะกลัวไปถอนคำอธิษฐานดีๆ เขาเขียนไว้ให้หมดแล้วแต่มีแต่ไอ้ที่ไม่ไอ้ที่มันไม่ดีไม่ดีที่ติดมาไอ้นี่มันควรจะไปถอนอธิษฐานดีๆมันจะยึดเอาดีไว้ไอ้ที่ไม่ที่ไม่ดีละเกียรติผลักไสไอ้ที่อย่างนี้มันก็เดินไปหาทุกข์อยู่นี่
เพราะในนั้นมีเขียนว่าอันอื่นใดนอกอย่างนี้ที่รู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีที่อาจ
ก็คือไอ้ที่ไอ้อื่นใดนอกนี้รู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวไปถึงฝ่ายไปบาปกรรมชั่ว
ครับ
ที่เราไปทำก็ไปปามาส
อืม
โอ้ยไอ้นั่นมันคือฝ่ายไม่ดีทั้งนั้นแหละ
ครับ
ที่ไปติดไว้ทำให้ติดขัดติดข้องไว้
เดี๋ยวนี้จะไปขอแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวก็ขอ I mean ขอขอ ขอให้หลวงตาโหสิกรรมให้ด้วยอาจจะเคยมีอะไรที่ล่วงเกิน ทางกายวาจาใจอาจจะตั้งแต่ชาติก่อนๆหน้ามาถึงชาตินี้นะครับหรือชาตินี้เองก็อาจจะมีที่ตอนหลังบางทีคิดขึ้นมาแล้วไปคิดต่อไอ้บาปหรือเปล่านู่นนี่ไปปรุงแต่งต่อ ขอกราบขอขมาหลวงตาจากจากใจจริงๆว่าโปรดโหสิกรรมให้กับที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินทางกายวาจาใจครับ
ขอความเมตตา จากพระองค์พระธรรมพระยโสและหลวงตาก็ให้อโหสิกรรมทั้งหมดนะให้อโหสิกรรมทั้งหมด จะได้เป็นโทษบาปเป็นกรรมเลยเพื่อความสำรวมระวังในการต่อไปขอให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์เพียง
สาธุ
อ้าวตอนนี้ก็จะไปถอนสบายใจแล้ว ไม่งั้นถอนก็ติดติดขัดขัดอึกอักอึกอักอยู่นั่นแหละไม่ ไม่ลงแก่ใจเราว่าแล้วเจ้าถอนไม่ลงแก่ใจ